สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องทองกวาใน skin ดอกไม้ที่ไม่มีวันโรยรา อย่าเรียกว่าทองกวาให้เรียกว่านางฟ้าในแดนสุขาวดี เออทองกวานั่นเสียงหนูแล้วลูก ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคิวในเกม Identity V กันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้นะคะคิวจะมารีวิว skin ใหม่ของน้องทองกวา skin นี้คือน่ารักเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อะแก ทำไม skin น่ารักน่ารักเนี่ยต้องมาลงที่น้องทองกวาตลอดเลยแก ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะเว้ย คือปกติไม่ค่อยได้เล่นน้องไง ตัวปกติที่คิวชอบเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวจุกได้ปั่นได้นะคะ ไม่ใช่ตัวปั่นจ๋าแบบน้องทองกวาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะ ว่าถ้าเอาลงสนามแล้วเนี่ย skin น้องจะเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะกดหาห้องจนเจอสักทีทุกคน มากดเล่นคนเดียวตอนกลางคืนนะกดจนท้อ เอ๊ะ skin ชมพูชมพูแสบตานั่นมัน เอ๊ะ น้องทองกวานี่นะ ใช่แล้วจ้ะพี่ลูกาไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย เป็นยังไงบ้างจ๊ะสบายดีหรือเปล่า ได้ข่าวว่าไม่ค่อยมี skin ใหม่ออกกับเขาเลย ว่าบาปนะน้องทองกวา Identity V Collab ครั้งหน้าน่ะพี่มี skin กับเขาด้วยนะ อุ๊ยตายจริงเหรอเนี่ยสงสัยสตาร์เดอร์จะต้องเสียเงินอีกแล้ว ดูสองคนนั้นมันคุยกันไม่สนหัวเราสองคนเลยเนี่ยสมอนสี อย่าไปสนมันเลยคอ ในเกมเนี่ยมีแค่เราสองคนไล่ช่วยกันก็พอแล้วสองคนนี้ปล่อยมัน เฮ้ยคุยกันนะฉันได้ยินนะโว้ย โลดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เกิดบนโรงพยาบาลซะด้วย ห้ามแย้งเครื่องที่โรงพยาบาลเลยนะหนูข้อ ข้อติ๊กไว้ก่อนว่าเราจะปั่น โอเค เอาล่ะ มีเครื่องข้างล่างนี่แน่นอน วันนี้โชคดีเกิดจุดปลอดภัยด้วยเรา เอาล่ะ จ้อยจงออกมา
จอยมาแล้ว จอยจะปั่นให้เจ้านายเอง
โอ้ยไอ้บ้าปรับเสียงเองตกใจเอง อ้าวนั่นนักโทษโดนตีแล้วหนึ่งแผล โดนไล่หนึ่งคนไม่เป็นไรเดี๋ยวทองกวาจะปั่นให้เอง ขอยื้อจูอีกสักนิดนึงนะพี่ลูกาจ๋า อีกเครื่องเดี๋ยวเราไปปั่นที่บ้านเล็กดีกว่า ต่อให้ล้มไหวก็เอา ก็ไม่นึกว่าจะไหวขนาดนี้ ไอ้จ้อยลูกตานี้เรางานหนักหน่อยนะ
ไม่เป็นไร จอยจะปั่นให้ทุกคนเอง
ดีมากเลยจ้อย โอ้ยประเด็นคือคิวไม่ได้เล่นนานแล้วทุกคนพูดจริง แล้วงงปุ่มเวลาสลับจ่อยกับคนมาก โอ้ยแล้ว hunter mark คิวไว้ด้วยนะประเด็น อะตรงนั้นดูเหมือนว่าพี่สมอนสี่จะไปช่วยแล้วนะ เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเจ็บกันเยอะ โอ้ยชิบหายแล้วปั่นโคตรช้าเลย ไม่เป็นไรทุกคนเรายังมีจอยอยู่ ตานี้ทองกวาบอกเลยว่าจอย the แบกแน่นอน แต่ทำไมทองกวารู้สึกว่าพี่ลูก้าไม่น่ารอดวะเนี่ย เฮ้ยไม่หรอกทองกวาเธอน่ะคิดไปเองทำไมต้องคิดในทางที่แย่ ชิบหายแล้ว โอ้ยหนูยังพูดไม่จบประโยคเลยล้มสองงานยากแล้วไง พี่ขอโทษ ไม่เป็นไรพี่สมอนสิเดี๋ยวรอบนี้ทองกวาเขาไปช่วยเอง โอ้ยปั่นเหมือนเกาเครื่อง เดี๋ยวเตรียมตัวไปช่วยพี่สมอนสี่กันทุกคน คือถามจริงนะล้มระเนระนาดขนาดนี้เอาอะไรไปชนะวะเนี่ย อึบๆไว้ก่อนนะพี่ อ้าวมีพี่โคไปช่วยสวยเลยงั้นทองกวาปั่นต่อ ทองกวาฝากพี่โคช่วยด้วยนะ สวยเครื่องเสร็จสักทีนี่นี่กูปั่นอยู่คนเดียวเลยหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะถึงเวลาที่ทองกวาจะต้องออกโรงแล้วรอทองกวาด้วยทุกคนทองกวามาช่วยแล้วเห็นอย่างนี้ทองกวาเอาไทยมานะทุกคน แต่พี่ลูกาเนี่ยไม่น่าจะช่วยทันแล้วแหละน้องทองกวาช่วยพี่ด้วยทองกวาก็รีบวิ่งสับตีนแตกมาอยู่เนี่ยนะจะพี่สมอนสี hunter จะเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย skin ยิ่งเด่นๆอยู่ขอหลบแป๊บหนึ่งนั่งนิ่งๆตรงนี้ไปเลยนะ เอายังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเขาไม่เฝ้าว่ะเขาไม่เฝ้าโอเคจังหวะนี้แหละโอ้โหดึงฟรีเสียไถฟรีอีกทองกวาเอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรไปก่อนเลยพี่สมอนสีไป ขอบคุณมากนะน้องทองกวา ไม่เป็นไรพี่ยินดีเอาล่ะกลับไปปั่นต่อดีกว่าแต่คือแบบเจ็บกันเยอะขนาดนี้จะปั่นขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยงั้นไปเปิดกล้องหาของดีกว่าเผื่อจะได้ไอ้จ้อยอีกตัวหนึ่งกล้องอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยนี่ไงอึ๊บเอ้ยทองกวาเนี่ยขอจ้อยอีกสักตัวแล้วกันนะ หวังว่าพี่ๆจะรอดนะขอให้รอดนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเปิดได้อะไรเปิดได้เปิดได้ลักบี้อะไรวะเนี่ยงั้นไม่ได้เราต้องให้จ้อยไปหาปั่นอีกสักเครื่องหนึ่งก่อน
ตรงนั้นมี hunter ตรงนั้นจอยไปไม่ได้
รู้แล้วนะจ้อยงั้นก็ไปเครื่องอื่นเออนั่นไงเครื่องข้างหน้าน่ะวิ่งไปเลย
จอยกำลังไป จอยวิ่งสุดแรงแล้วแม่จ้า
อ้าวตรงนี้มีเพื่อนปั่นอยู่พอดีเลยจ้อยช่วยพี่เขาปั่นเลยลูก เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้โคยังถือปืนอยู่ใช่ไหมทุกคน โอ้โห มันไม่ยิงปืนให้เพื่อนเลยเหรอจิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ยอุ้ยตายเหมือน hunter จะมาแถวนี้เลยว่ะเอาจอยปั่นให้เสร็จก่อน <coughs> ดูเหมือนว่าเขาจะไล่พี่สมอนสีอยู่นะทุกคนเราเองก็ปั่นกันจะเสร็จแล้วสู้ๆนะพี่สมอนสีจูเขาไว้นะพี่โอเคเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราแอบไปเอาลักบี้ดีกว่ามันคงจะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นก็บ้าแล้วซ้อนอย่างเนียนมันมาเจอได้ยังไงวะเนี่ยแล้วพี่เนี่ยไม่ไล่พี่สมอนสีแล้วเหรอโอ๊ยป่าล้มป่าล้ม ป่าอะไรของเขาอะนะถ้าอยากจะไล่ก็เขามาท้องกวาจะจุกเองเขามาแล้วพี่ขาวดำทำไมเขาเดินมาช้าจังเลยวะเอ้าโดดกลับไม้ก็ยังไม่ได้ใช้น่าจะจุกได้อีกนานทั้งสองคนที่เหลือเนี่ยอ๋อปั่นอยู่สวยเลยขยันปั่นกันเลยนะพี่เขาไล่หนูอยู่ เฮ้ยอะไรเนี่ยมันพยายามเอาหน้าแนบชิดกำแพงมีบิงเป้าวะมันไม่ได้วางปี๊บปี๊บเลยงั้นก็ต้องมีบิงนั่นแหละน่าจะยื้อเวลาได้นานอยู่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่สมอนสีก็แล้วทำไมไม่ไปหาปั่นเครื่องไกลๆก่อนแล้ว นั้นไงเสี่ยงบิงมันพกบิงมาจริงๆด้วย โอ้โหถ้าเห็นว่าจูกันอยู่ก็ควรจะหลีกนะพี่ อันนี้จากที่วิ่งเมื่อกี้คิวยังรู้สึกว่า hunter เขาไม่ค่อยแม่นอะไรเท่าไหร่เลยอะแต่ว่าเพื่อนเราหนักกว่า <laughs> ตานี้คือไม่น่ารอดกันแน่เลยเอาคนพากย์ทำไมพูดอย่างนั้นแล้วตัดกำลังใจคนเล่นจิบห้ายเลยเออทองกวาพี่ขอโทษพากเงียบๆไปเลยเองนะ แล้วตรงนั้นเขาก็จูกันอยู่ก็ต้องหลีกมาปั่นตรงนี้แหละแล้วให้ทองกวาปั่นทั้งที่เพื่อนเจ็บเนี่ยนะปั่นช้าโคต ด มาต่อกันที่เครื่องนี้นี่แหละเออ เอาพี่สมอนสี่ล้มไปแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะไปช่วยพี่สมอนสี่เองทองกวาช่วยพี่ด้วย พยายามอยู่พี่ขอยืนดูสถานการณ์ก่อนเหมือนมันจะไม่เฝ้าโอเคมาทองกวามาแล้วพี่สมอนสี่จ้า เฮ้ยมันเดินกลับมาหรือเปล่านะโอเคไหมไม่ไม่ไม่มาแล้วมาแล้วอย่าเคลื่อนไหวฉันกำลังจะไปช่วยคุณขอบคุณมากนะน้องทองกวา ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวทองกวาบล็อกให้ด้วยเขาไปพับไม้ในบ้านเล็กแล้วก็ฮิวเลยพี่วิ่งไปเลยพี่ไม่ต้องห่วงทองกวาจะบล็อกทองกวาจะโอ้ยไม่ได้แล้วทองกวาบล็อกไม่ได้แล้วตัวใครตัวมันพี่เอาเราก็ไม่วิ่งเข้าบ้านเล็กแล้วตายอย่างนี้คนเหลาตายอย่างเครียดแน่นอน เออเออทองกวาทองกวาจะไปหาจอยจอยอยู่ไหนจอยมาหิวแม่หน่อยลูกแม่กำลังวิ่งไปหา
จอยอยู่นี่แล้วแม่จ้าแม่รีบๆมา
โอเคจอยลูกแม่สับตีนแตกไปหาอยู่เพื่อนบินไปแล้วสองคนจะเอาอะไรไปรอดวันนี้เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวทำได้ดีมากเลยพี่โคส่วนเราเนี่ยพักฮิวแป๊บหนึ่ง
โดนตีจนหลังช้ำหมดเลยแม่ไปทำอะไรมา
แม่ไปบล็อกให้เพื่อนมาจ่อยแล้วเพื่อนก็ตาย
งั้นทีหลังแม่อย่าไปบอกให้เพื่อนอีกนะเดี๋ยวเพื่อนตายอีก
โหไอ้จ้อยถ้าไม่บล็อกนะสิมันจะตายไวกว่าเดิมระบบประมวลผล เอ ไอ เรามีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยจ้อยตอนนี้ก็อ้าวขาวดำสลับ skill เป็น teleport แน่นอนก่อนปั้นขอเปิดอีกสักกล่องหนึ่งเผื่อได้ของมีประโยชน์ ขอน้ำหอมได้หรือเปล่ามีน้ำหอมให้หนูไหม ต้องหาของเผื่อไว้ทุกคนเพราะว่าแบตไอ้จ้อยนะมันจะหมดแล้ว มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรเราจะได้เข็มเอามาทำอะไรเนี่ยจิ้มหัว hunter เหรอ ไร้สาระสุดๆไปปั้นดีกว่า แล้วเพื่อนเนี่ยปั้นอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมาเปิดเครื่องนี้ก่อนแล้วกันเผื่อเขาไล่ที่เพื่อนส่งบอกเพื่อนไปก่อนว่าเครื่องนี้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างเงียบแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีทุกคนเพราะไม่มีใครเจ็บเราปั้นได้สบายหรือ โอเคกูเริ่มไม่สบายแล้ว ยื้อไว้ก่อนนะพี่โคหนูปั้นให้อยู่เดี๋ยวหนูจะปั้นให้ถ่วงเวลาผู้ล่าไปขอเวลาอีกไม่นานพี่ไม่ใช่ห้าปีแน่นอน ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงจุกอีกจุกเข้าไป จุกนานๆจุกนานๆไม่น่าจะนานแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนทองกวาจะหน้าด้านปั้นต่อถ้าเขาไม่มาโซนไล่ที่ทองกวาก็จะปั้นต่อไปทองกวาช่วยพี่ด้วย รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวทองกวาไปช่วยขอเก้าเก้าเครื่องไว้ก่อนพี่โคนั่งไปสักเฟสก่อนนะพี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นขออีกสักสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเก้าเก้าแล้วเก้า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 เรียบร้อยพี่โคทองกวามาช่วยพี่แล้วระวังนะทองกวามันยืนเฝ้าพี่อยู่ เฝ้าไม่กลัวกลัวไม่เฝ้าอย่าไปย่องเราไม่ใช่หมูอย่าไปย่องเฮ้ยตัวนี้ยึกยักลอกได้ว่ะ ขออีกแป๊บหนึ่งนะพี่อ้าวเปลี่ยนตัวแบบนี้สวยสิคะคิดว่าจะหลมยากันยุงหนูง่ายๆเหรอไม่ยอมหลอกนะตีเก้าอี้สวยๆไปหนึ่งไปเลยพี่โคทองกวาจะรีบกลับไปจุดทองกวาเก้าเก้าเรียบร้อยแล้วพี่เตรียมเครื่องเตรียมเครื่องอะไรวันนี้ไม่ได้เล่นนานไอ้คำว่าเตรียมเครื่องเราอยู่ไหนวันนี้เออช่างมันก่อนเถอะอีกนิดเดียวอย่าเพิ่งล้มนะพี่เอาล้มไปแล้วทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าจุดจุดเออทองกวาช่วยสุดๆแล้วนะพี่โค ที่เหลือเนี่ยก็คงจะขึ้นอยู่กับตัวพี่เองแล้วแหละกลับมารับไอ้จ้อยแป๊บนึงจ้อยลูกไปเปิดประตูแทนแม่ที
นี่จอยปั่นไปสองเครื่องแล้ว แม่ยังจะใช้จอยไปเปิดประตูให้อีกเหรอ
แม่ไม่มีทางเลือกแล้วลูกเอาเป็นว่าจบตานี้เนี่ยเดี๋ยวแม่จะให้โบนัสจ้อยโอเคไหม
ได้เลยแม่สัญญากับจอยแล้วนะ
โอ้ยจ้อยแม่ไม่ผิดสัญญาหรอกแล้วพี่โคเนี่ยอ้าวนั้นไงไม่น่ารอดแล้วล่ะพี่โค ทองกวาช่วยพี่โคและเพื่อนๆสุดๆแล้วนะแต่ตอนนี้ทองกวายืมไม่ไหวแล้วพี่ถ้าหนูไม่รีบออกประตูตอนนี้หนูตายห่าแน่นอน
ประตูเปิดจะเสร็จแล้วแม่จ้าออกได้เลย
ทำได้ดีมากเลยไอ้จอยขอโทษพี่โคขอโทษพี่ลูก้าแล้วก็ขอโทษพี่สมรสีที่ช่วยทุกคนไว้ไม่ได้นะเจอกันโลกนะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสนุกหรือเปล่าเอ่ยไหนคลิปนี้เนี่ยไม่มีมินิซีรีส์เหมือนคลิปอื่นๆนะเดี๋ยวไปรอติดตามกันในคลิปอื่นแล้วกันว่าเมื่อไหร่แจ็คเนี่ยจะได้สีน้ำไปใช้สักทีส่วนวันนี้สวัสดีแล้วเจอกันใหม่